ไม่ใช่ใครจับยายแอนไปแล้วอ่ะ เอ๊ะโทรเรียกตำรวจแล้ว
อย่าทำอะไรฉันเลยนะฉันแก่แล้ว
แม่นี่ผมเองแม่คิวลูกแม่ไง เอาเชือกมาเดี๋ยวแม่หนีออกอีก
ไม่ต้องเป็นห่วงนะเดี๋ยวพี่ดูแลเองพี่บอกแล้วไงว่าพี่ทำงานที่นั่น
แม่ครับ อยู่ที่นี่ ดีนะ มีเพื่อนเยอะแยะ มีคนคอยดูแล เดี๋ยวผมกับซีน จะมาเยี่ยมแม่บ่อยๆนะ
แม่ อยู่ตรงนี้ไปก่อนนะแม่
ไม่ ไม่ฉันฉัน ฉันฉันต้องหนี ฉันต้องหนี
แม่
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 คิว
คิว แม่หายไปแล้วอะ แต่ ไม่เป็นไรหรอกอยู่ที่นี่คงปลอดภัยดี
แม่หายเหรอ อยู่ที่เนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงนะ อย่ารู้ไหมว่าแม่เขาหนีหายไปไหน
โอ้ไม่ร้องนะลูกไม่ร้องนะ
ลูกป้าชื่ออะไรเหรอคะน่ารักจังเลยค่ะ
ลูกฉันชื่อคิวน่ะ เขาเป็นเด็กน่ารักน่าชัง ใช่ไหมลูก <laughs> ไม่หลอกนะลูกนะ
ป้าเนี่ยรักลูกชายมากเลยนะคะ
ใช่สิ ลูกใคร ใครก็ต้องรัก <laughs> โอ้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 เงียบนะลูกนะ คิวลูก คิว คิว เจ็บตรงไหนไหมลูก ไม่เป็นไรนะลูก เดี๋ยวแม่จะทายาให้ลูกเอง แม่จะคอยปกป้องลูกไปตลอดชีวิต
แม่ แม่ ผมขอโทษนะแม่ ผมผมจะไม่ทำแบบนี้อีกผมขอโทษแม่
คุณเป็นใคร แล้ว คุณร้องไห้ทำไม
ผมคิวลูกแม่ไง แม่มองหน้าผมสิ แม่จำผมไม่ได้เหรอ
คิวลูกฉัน ไม่ คุณไม่ใช่ลูกฉัน ไม่ ลูกฉันยังไม่โต ฉันไม่เคยเห็นลูกฉันโตเลย ลูกฉันเป็นเด็กน่ารัก ขี้อ้อน คอยให้ฉันดูแลตลอด คุณไม่ใช่ลูกฉันหรอก
โอ๊ย
คิว
โอ๊ย
คิว
แม่ แม่ช่วยผมด้วย ผมหกล้มผมเจ็บแม่ แม่ช่วยผมด้วย แม่
คิว คิวลูกแม่ คิวลูกแม่เป็นอะไรไม่รู้คิวคิว
ขอโทษแล้วนะแม่ผมขอโทษ